รีวิว Redmi Watch 5 Active Smartwatch รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Xiaomi คลิปนี้เดี๋ยวมารีวิว Redmi Watch 5 Active กัน ซึ่ง smartwatch รุ่นนี้เป็น smartwatch ที่เพิ่งจะเปิดตัวเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา ซึ่งตัว Redmi Watch 5 Active เนี่ยก็จะเป็นตัวที่มีราคาค่อนข้างจะถูก เพราะว่าราคาเนี่ยไม่เกิน 1,000 บาท แล้วก็มีฟีเจอร์การใช้งาน มีฟังก์ชันการใช้งานมาค่อนข้างจะหลากหลาย แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งรุ่นที่เปิดตัวมาพร้อมกันก็คือตัว Redmi Watch 5 Lite นั่นเอง ตัวนั้นจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 1,600 กว่าบาท ก็คือเป็นรุ่นพี่ของเขาที่มีสเปค แล้วก็เรื่องของฟังก์ชันการใช้งานที่มากกว่า เพราะว่าราคาก็สูงกว่าด้วย แต่ว่าสำหรับตัว Active เนี่ยก็เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีสำหรับใครหลาย ๆ คนที่กำลังมองหาสมาร์ทวอทช์ที่มีราคาถูก แต่ว่ามีเรื่องของคุณภาพ แล้วก็เรื่องของฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลาย ตัว Watch 5 Active ก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์ หรือแม้แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะถอยไปเล่นตัวที่เก่ากว่าอย่าง Watch 3 Watch 4 พวกเนี้ยมันก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้ดีอยู่ แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเขาที่เขาเพิ่งเปิดตัวมาในเดือนนี้ ผมก็ได้จัดมาใช้งานแล้วก็เอามารีวิวให้ดูว่าการใช้งานเนี่ยมันเป็นยังไง ผมก็ไปใช้งานมาคร่าวๆแล้วสักพักละก็ถือว่ามีหลาย ๆ อย่างที่รู้สึกว่าดีแล้วก็มีหลาย ๆ จุดที่รู้สึกว่าอยากให้เพิ่มเติมเข้าไปเดี๋ยวคลิปนี้ก็มาคุยกันแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวการใช้งานให้ได้ดูกัน ก่อนที่จะไปดูเรื่องของการรีวิวก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสเปคกันก่อนก่อนที่จะไปดูเรื่องของการรีวิวการใช้งาน ซึ่งสมาร์ทวอชตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 2.0 เป็นแบบ LCD Brightness ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 500 nit ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ 320 x 385 พิกเซล รูปแบบของหน้าปัดเป็นแบบ Watch Face TBC และมาพร้อมกับเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดค่าการนอนหลับ วัดค่าออกซิเจนในเลือด และตรวจจับการเคลื่อนไหว มีโหมดกีฬามาให้ใช้งานถึง 140 โหมด มีมาตรฐานการกันน้ำในระดับ 5 ATM กันน้ำได้ลึกสุดถึง 50 เมตร ส่วนแบตเตอรี่ในการใช้งานสามารถที่จะชาร์จ 1 ครั้งแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานถึง 18 วันเลย แล้วก็ตัวนาฬิกาเนี่ยก็ยังรองรับการใช้งานทั้งระบบ iOS และระบบ Android มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ HyperOS ซึ่งถ้าหากว่าเราใช้งานคู่กับมือถือของ Xiaomi ก็จะทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น และตัวของนาฬิกาก็ยังมีการรับประกันถึง 12 เดือน หรือ 1 ปีนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆของนาฬิกา Smart Watch ตัวนี้นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการใช้งานจากที่ผมได้ไปใช้งานมา แล้วก็มีจุดไหนที่ผมรู้สึกว่ามันขาดหายไปหรือว่าตัวผมเองเนี่ยรู้สึกว่ามันน่าจะมีแต่ว่ามันไม่มีก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวมาพูดคุยกันในเรื่องของการใช้งาน ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ได้เอาไปใช้งานมาสักพักแล้ว ซึ่งตัวผมเองก็เอาไปใช้งานแบบปกตินี่แหละใช้งานแบบในชีวิตประจำวัน ก็เอาไปใส่ออกกำลังกายบ้าง ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการวิ่งการเคลื่อนไหว ในเรื่องของการออกกำลังกายก็ยังไม่ได้แบบเอาไปใช้งานแบบครบทุกโหมดเพราะว่ามันมีโหมดการใช้งานค่อนข้างจะเยอะมาก เยอะแบบเยอะมากอ่ะ140 โหมดนี่ใช้กันแบบคือคุ้มอ่ะใช้จนคุ้มอ่ะถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปใช้จนครบนะแต่ว่าหลักๆมันก็จะมีไม่กี่อย่างหรอกถ้าผมจะเอาไปใส่ออกกำลังกายจริงก็หลักก็คงจะเป็นการวิ่งการเดินหรือแม้แต่การปั่นจักรยานก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าไปใส่เตะฟุตบอลก็ยังได้อยู่เพราะว่าเขาก็มีโหมดนี้มาให้แต่ว่าผมอ่ะไม่ค่อยใส่เพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่ไปเตะฟุตบอลเนี่ยมันก็ ไม่ค่อยจะคล่องตัวเท่าไหร่เวลาเราเลี้ยงบอลหรืออะไรแบบนี้เนาะถ้าเกิดว่าเราจะใส่แต่มันมีโหมดกีฬาที่เป็นโหมดฟุตบอลมาให้นะก็คือเราสามารถที่จะกดโหมดนี้แล้วก็ไปเตะฟุตบอลได้หรือแม้แต่กีฬาชนิดอื่นเองก็คือมีเยอะมากๆอ่ะพวกแบดมินตันพวกเทนนิสบาสเกตบอลเบสบอลพวกนี้ก็มีหมดก็คือแบบโคตรจะเยอะอะในเรื่องของโหมดกีฬานั่นเองแต่ว่าตัวผมเองก็จะใส่ใช้งานอยู่แค่ไม่กี่อย่างหรอกหลักๆก็จะมีประมาณนี้แหละ 3-4 อย่างในการใช้ออกกำลังกายซึ่งผมรู้สึกว่าการใช้งานการวัดค่าเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีความแม่นยำพอสมควรนะในเรื่องของการวัดการเคลื่อนไหวเพราะเขาก็มีเซ็นเซอร์วัดการเคลื่อนไหวมาให้มันก็ถือว่าทำงานได้โอเคเลยสำหรับตัวผมเองนะก็เวลาเราเคลื่อนไหวมันก็จะจับการเคลื่อนไหวของเราก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างแม่นอาจจะไม่ 100% แต่ถือว่าทำได้ดีเลยใน rate ราคานี้ส่วนตัวผมเองก็ประทับใจในเรื่องของการใช้งานในการออกกำลังกายก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็ถือว่าทำเซ็นเซอร์ในการวัดการเคลื่อนไหวเวลาเราออกกำลังกายทำออกมาได้ดีเลยแต่ว่าในระยะยาวผมยังไม่แน่ใจนะว่ามันจะแม่นแบบนี้ไปตลอดหรือเปล่าก็เดี๋ยวอาจจะมีอัปเดตเพิ่มเติมแล้วกันในเรื่องของเซ็นเซอร์ของโหมดออกกำลังกายหรือว่าเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวของเขานั่นเองส่วนอีกหนึ่งฟีเจอร์หลักที่ผมใช้ประจำหรือว่าใช้ตลอดเลยก็คือตัวการวัดอัตราการเต้นของหัวใจเพราะว่าเวลาผมออกกำลังกายเนี่ยผมก็อยากรู้ว่ามันจะแม่นขนาดไหนจากที่เราแบบในช่องเนี่ยก็รีวิวมาหลายตัวนะก็มีหลายตัวที่ทำได้ค่อนข้างจะแม่นหรือบางตัวก็คลาดเคลื่อนก็คือตามราคาแต่ว่าตัวนี้ผมก็ลองวัดดูก็ถือว่ามีความแม่นยำค่อนข้างจะสูงนะในเรื่องของการวัดอัตราการเต้นของหัวใจซึ่งเวลาผมวัดเนี่ยผมจะวัดตอนที่ผมออกกำลังกายเสร็จคือตอนที่เราวิ่งมาแบบเหนื่อยๆเลยอะแล้วก็ช่วงที่แบบเหงื่อมันออกเยอะๆผมก็จะลองเปิดโหมดวัดอัตราการเต้นของหัวใจดูว่ามันปกติแล้วเนี่ยถ้าเราออกกำลังกายหนักๆอัตราการเต้นมันก็จะวิ่งขึ้นไปสูงมากก็คือเกิน100แน่นอนผมก็ลองวัดดูมันก็เกิน100นะไป100นิดๆบ้างประมาณนี้แล้วก็วัด 2-3 รอบก็คือวัดตอนที่เราแบบวิ่งมาหนักๆแล้วก็ลองวัดดูพอเราแบบหายเหนื่อยใช่ป่ะอัตราการเต้นของหัวใจมันก็เต้นแบบเริ่มปกติผมก็ลองวัดอีกรอบหนึ่งมันก็ค่อนข้างจะแม่นนะก็จะอยู่ที่ 80-85 ประมาณนี้เวลาผมวัดแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายมาเหนื่อยๆมันก็จะพุ่งขึ้นไปเกิน100เลย100นิดๆ100กว่าๆประมาณนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างแม่นอีกเช่นเดียวกันนะมันอาจจะไม่ 100% หรอกแต่ว่ามันก็ทำได้ค่อนข้างจะเกือบ 100% ก็ตรงนี้ค่อนข้างจะดีเลยในการวัดอัตราการเต้นของหัวใจในเรื่องของการใช้งานที่ผมได้ไป test มานะส่วนโหมดอื่นๆที่ได้ลองใช้งานมาก็จะมีการดูสภาพอากาศที่มันต้องเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Mi Fitness ซึ่งเราก็โหลดเข้ามาในเครื่องซึ่งก่อนที่จะไปพูดถึงการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันเนี่ยเดี๋ยวผมมาพูดถึงเรื่องของการใช้งานโหมดต่างๆกันก่อน อีกหนึ่งโหมดที่ผมก็ใช้ตลอดก็คือการดูสภาพอากาศ ซึ่งมันก็ต้องเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันในมือถือ แต่ว่ามันยังมีความ delay อยู่ก็คือบางทีอ่ะมือถืออ่ะมันวัดสภาพอากาศได้แม่นกว่า พอตัวเนี้ยมันจะอัปเดตช้ากว่า คือการอัปเดตช้าเนี่ยเป็นชั่วโมงเลยนะกว่ามันจะอัปเดต นอกจากว่าเราจะเข้าไปในแอป แล้วก็ไปกดให้มันอัปเดตหรือว่า sync อีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะให้ตัวนาฬิกามันอัปเดตแบบ real-time ตามที่เราต้องการ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเชื่อมต่อไว้เฉยๆผ่านแอปพลิเคชันกับมือถือเนี่ยมันจะอัปเดตเรื่องของสภาพอากาศพวกนี้ค่อนข้างจะช้า ตรงนี้ก็ถือว่ายังเป็นจุดที่เราต้องมานั่งกดอัปเดตเองให้ตัว สภาพอากาศเนี่ยมันตรงกับในมือถือนะ คือความคลาดเคลื่อนเนี่ยมันอัปเดตช้ากว่าเป็นชั่วโมงเลยนะ ซึ่งปกติเวลาเราเปิดมือถือเนี่ยจากที่ผม test นะ ในมือถืออุณหภูมิจะอยู่ประมาณ 27 องศานี้ใช่ไหมตอนกลางคืน พอเรามาดูในนาฬิกาเนี่ยนาฬิกาจะอยู่ประมาณ 28 29 ประมาณนี้คือยังมีความคลาดเคลื่อนยังไม่ตรงกับมือถือ 100%ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ผมได้เจอมาก็เราต้องมากดอัปเดต คือถ้าปล่อยให้มันอัปเดตเองอ่ะมันจะมีความช้าอยู่พอสมควรเลย คือไม่ได้อัปเดตแบบตลอดนะ มันจะเป็นช่วงมีช่วงในการอัปเดตของมันเองประมาณนี้เลยในเรื่องของโหมดสภาพอากาศที่ผมก็ได้ใช้มา ส่วนฟีเจอร์อื่นๆ เพิ่มเติมก็ผมก็ test เรื่องของการควบคุมการโทรเข้าโทรออกเขาก็จะมี ซึ่งเราสามารถที่จะควบคุมการโทรออก แล้วก็รับสายผ่านตัวนาฬิกาได้ เราสามารถที่จะกดโทรศัพท์แล้วก็กดเบอร์โทรศัพท์แล้วกดโทรออกได้เลย ถ้าเราเชื่อมต่อกับมือถืออยู่เวลาเรากดโทรออกปุ๊บเขาก็จะสั่งงานให้โทรศัพท์เนี่ยโทรออกตามเบอร์ที่เรากดได้ อันนี้ก็ถือว่าควบคุมได้ง่าย คือบางทีเราไม่จำเป็นต้องใช้หรือว่าหยิบมือถือออกมาจากกระเป๋าเวลาเราออกไปข้างนอก เราก็สามารถที่จะใช้สมาร์ทวอทช์เนี่ยกดเบอร์แล้วก็โทรออกได้เลย แล้วลำโพงในการใช้งานหรือว่าไมโครโฟนของเขาเนี่ยก็ให้มาถึง 2 ตัวก็คือจะมีตัวหนึ่งที่ช่วยตัดเสียงรบกวนรอบข้างด้วย แล้วก็ลำโพงที่ให้มาค่อนข้างที่จะดังเวลาเราสนทนาเนี่ยค่อนข้างจะมีความคมชัดเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะเวลาเราออกไปข้างนอก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเสียงข้างนอกมันดังจริงอ่ะมันก็อาจจะฟังยากนิดนึงอาจจะต้องเอามาแนบหูหรืออะไรแบบนี้แต่ว่าไมค์ที่เราสนทนาไปอีกฝั่งอ่ะชัดแน่นอน ถ้าเราใช้ประมาณเนี้ยใกล้ๆเนี่ยเวลาเราโทรใช่ป่ะอีกคู่หนึ่งสนทนาเราก็คุยประมาณเนี้ยก็จะได้ยินแล้วก็เวลาจะฟังเราก็แนบหูไว้ประมาณเนี้ยค่อนข้างสะดวกนะเราไม่ต้องหยิบมือถือมาตลอดเวลาควบคุมผ่านโทรศัพท์ได้เลย ไม่ใช่ควบคุมผ่านนาฬิกาได้เลย อันนี้ก็เป็นจุดที่ดีนะผมตรงนี้ยังไม่มีข้อเสียอะไรก็ถือว่าทำได้โอเคเลยสำหรับสมาร์ทวอทตัวนี้ ส่วนฟีเจอร์อื่นๆเพิ่มเติมก็เป็นฟีเจอร์ทั่วไปนะการควบคุมกล้อง ควบคุมชัตเตอร์กล้อง ผ่านตัวนาฬิกาได้ ควบคุมการหยุดเพลงเล่นเพลงหรือแม้แต่จะกดไปเพลงต่อไป ก็สามารถทำได้ตรงนี้ก็เป็นฟีเจอร์พื้นฐานที่ผมก็ใช้มาเช่นเดียวกัน ก็ยังมีอีกหลายอย่างนะที่อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ผมเนี่ยรีวิวจากการใช้งานหลักๆ ที่ตัวเองได้ใช้มาก็คือใช้โหมดที่เราจำเป็นจริงๆอ่ะนอกนั้นก็ยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะแล้วก็มันมีพวกปฏิทิน มีการจับเวลา สามารถจับเวลาตั้งนาฬิกาปลุกได้ ก็มีฟีเจอร์ค่อนข้างจะเยอะ แต่ว่ามีอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ผมรู้สึกว่าผมอยากให้มีก็คือตัวฟีเจอร์การวัดความดันโลหิตตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันก็น่าจะได้ใช้เป็นช่วงๆนะสำหรับผมเอง จากที่ผมเคยใช้สมาร์ทวอทตัวอื่นมาใน rate ราคาประมาณเนี้ยเกือบพันหรือพันนิดๆเนี่ยเขาก็จะมีมาให้แต่ว่าตัวเนี้ยผมลองหาดูแล้วมันไม่มีก็เลยรู้สึกว่าอยากให้มันมี แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะว่าตัว Watch 5 Lite ตัวรุ่นพี่ของเขาเนี่ยจะมีโหมดนี้หรือเปล่า แต่ว่าในแอปอะที่ผมไปเช็คอะมันมีโหมดนี้อยู่ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าอาจจะมีก็ได้ ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่า แต่ถ้าในแอปมันมีเนี่ยแสดงว่าในตัวนาฬิกาต้องมีแต่อาจจะเป็นรุ่นพี่ของเขา ส่วนรุ่นน้องของเขาเนี่ยมันก็ตัดฟีเจอร์หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮาร์ดแวร์หรือว่าซอฟต์แวร์บางอย่างก็อาจจะลดหลั่นไปตามราคาก็เข้าใจได้นะ แต่ส่วนตัวผมเองผมก็เป็นหนึ่งโหมดที่ผมได้ใช้ตลอดในนาฬิ smartwatch รุ่นก่อนๆที่เคยใช้มาแต่ว่าในรุ่นนี้มันยังไม่มีก็เลยแบบเสียดายนิดนึงที่ไม่มีแต่ว่าไม่เป็นไร แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของการปรับเปลี่ยน wallpaper ผ่านตัวนาฬิกา ก็คือ smartwatch เนี่ยก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยน wallpaper ได้ด้วยการกดค้างที่ตัวหน้าจอของนาฬิกาแล้วก็เลื่อนหาตัว wallpaper ที่เราต้องการได้ ซึ่งเราก็สามารถเพิ่มเข้ามาได้จากตัวแอปพลิเคชัน เชื่อมต่อกันให้เรียบร้อย แล้วก็สามารถที่จะอัปโหลดเข้ามาไว้ในนาฬิกาได้เลย แล้วเราก็เลือกเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการ คือมีให้เลือกเยอะมากนะ อันนี้ก็ค่อนข้างจะดีเราวันนี้เราอยากใช้หน้าจอนี้เราก็ปรับได้ วันนี้เราอยากใช้หน้าจอนี้เราก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งจุดที่เป็นลูกเล่นของนาฬิกาที่ดีเลย อันนี้ผมชอบ ซึ่งผมก็อัพเข้ามาหลายอันอยู่ แล้วก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็ปรับเปลี่ยนได้เร็วแล้วก็สะดวกมากๆ จะเป็นประมาณนี้ในเรื่องของแอปพลิเคชันมันละเอียดมากๆนะ ผมก็จะมารีวิวจากการใช้งานที่ได้ไปใช้งานมาก่อน ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้แล้วกันในคลิปต่อๆไป ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของรูปลักษณ์ของนาฬิกา แล้วก็เรื่องของการใช้งาน เรื่องของการ touch อะไรพวกนี้ที่ผมได้ใช้งานมา ส่วนตัวผมเองก็ในเรื่องของดีไซน์เนี่ยผมโอเคเลยนะ แต่ว่าผมเป็นคนที่ข้อมือไม่ได้ใหญ่มาก พอลองมาใส่นาฬิกาเนี่ยมันมีขนาดกว้างพอๆกับข้อมือผมเลย พอใส่ไปปุ๊บมันอาจจะดูแบบเหมือนจะใหญ่นะ เนี่ยเวลาผมใส่มันพอดีกับข้อมือผมเลย อันนี้หน้าจอเขาให้มาใหญ่นะขนาด 2.0 ก็ถือว่าค่อนข้างจะใหญ่ พอมาใส่กับคนที่ข้อมือเล็กอย่างผมเนี่ยก็อาจจะดูแบบยังไม่ได้เข้าขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนสายเปลี่ยนอะไรก็อาจจะดูดีขึ้นก็ได้นะเดี๋ยวผมจะลองหาสายมาเปลี่ยนดู แต่ว่าถ้าเรื่องของดีไซน์ของอะไรพวกนี้ก็ถือว่าสวยแล้วก็ทำมาได้ดีเลย แค่มันรู้สึกใหญ่ไปนิดนึงสำหรับตัวผมนะ ภาพรวมด้านนอกก็โอเคเลย อันนี้ก็ไม่มีปัญหา แล้วก็เรื่องของการชาร์จสายชาร์จที่เขาให้มาเป็นแบบแม่เหล็กดูดติด การชาร์จก็ถือว่าทำมาได้เร็ว แล้วก็การดูดติดค่อนข้างที่จะแน่น อันนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันในเรื่องของการชาร์จ ต่อมามาดูในเรื่องของการ touch แล้วกัน ความลื่นไหลของหน้าจอแล้วกันจากที่ผมได้ลองใช้งานมา อันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นจอแบบ LCD แต่ว่าการ touch เนี่ยค่อนข้างจะทำได้ลื่นไหล แล้วก็ติดนิ้วมากๆ การกดไปแต่ละโหมดแต่ละฟังก์ชันเนี่ย อันนี้ผมค่อนข้างจะโอเคเลย เพราะว่ามันทำได้เร็วแล้วก็ค่อนข้างจะติดมือมากๆ การประมวลผลของตัวนาฬิกาทำได้เร็วเหมือนมือถือเครื่องหนึ่งเลยอ่ะ อันนี้คือชอบมากๆ กับราคานี้เนี่ยทำได้ดีมากๆ การ touch การเปลี่ยนแอปสลับ การเปลี่ยนโหมด การสลับโหมด หรือแม้แต่จะเปิดไปหน้านั้นหน้านี้ทำได้ค่อนข้างเร็ว ค่อนข้างจะดีเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็เคยใช้สมาร์ทวอทที่เป็นหน้าจอแบบ AMOLED ตัวนั้นอ่ะมันจะติดมือมากกว่านี้แล้วก็ลื่นกว่านี้ แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ ก็ยังลื่นใกล้ๆเคียงกันเลย แต่เพียงแค่ว่าจุดหนึ่งที่มันแตกต่างก็จะเป็นเรื่องของสีสัน แล้วก็ความเข้มของหน้าจอ ซึ่งถ้าเป็นตัวจอ AMOLED อ่ะมันจะมีความดำมากกว่า ก็จะเป็นประมาณนี้ในเรื่องของการ touch การใช้งานก็รู้สึกว่ามีความลื่นไหลแล้วก็ติดมือดีมากๆ แล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน การเชื่อมต่อเนี่ยถ้าตอนแรกที่เราเปิดนาฬิกามาจากกล่องปุ๊บเขาจะให้เราเนี่ยสแกน QR code ของเขาแล้วก็โหลดแอปมาก่อน แล้วก็เชื่อมต่อให้เรียบร้อย ตัวนาฬิกาถึงจะเปิดเข้าไปสู่หน้าจอหลักแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดาวน์โหลด ตัวแอป เราก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาในหน้านี้ได้นะ ก็คือตัวนาฬิกาเนี่ยจะค้างอยู่ที่หน้า QR code นั้นเลย คือเราไม่สามารถที่จะใช้งานได้แบบปกติแบบนี้ แต่เราต้องสแกน QR code โหลดแอปเชื่อมต่อ เขาถึงจะตัดเข้าหน้าจอนี้ให้เรา อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เพิ่มเติมไปแล้วกันเผื่อหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าซื้อมาแล้วมันจะเป็นยังไง ส่วนเรื่องการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันเนี่ยผมยังเจออยู่อย่างหนึ่งก็คือบางทีเราไม่ได้เอานาฬิกาไปด้วย ถือแต่มือถือออกไปข้างนอก มันก็จะมีในเรื่องของการเชื่อมต่อที่มันหลุดออกไป เวลามันหลุดปุ๊บเราต้องมานั่งเชื่อมต่อใหม่ ซึ่งบางทีเนี่ยมัน จำตัวบลูทูธกันไม่ได้ เราต้องรีเซ็ตทุกอย่างแล้วเชื่อมต่อใหม่ทั้งหมด แล้วพอเรารีเซ็ตใช่ป่ะพอมันหลุดการเชื่อมต่อแบบหลุดไปเลยอ่ะเราจะต้องมานั่งสแกน QR code แล้วก็กดเชื่อมต่อใหม่ มันจะเสียเวลานิดนึงในเรื่องของการเชื่อมต่อใหม่ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งจุดที่ผมรู้สึกว่าบางทีมันก็ดูแบบยุ่งยากไปนิดนึงในเรื่องของการเชื่อมต่อกันกับตัวแอปพลิเคชัน อาจจะด้วยที่ผมใช้ iPhone ด้วยแล้วในสเปคเขาก็บอกอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ร่วมกับมือถือของ Xiaomi เนี่ยมันจะทำงานแล้วก็เชื่อมต่อได้ดีแล้วก็เสถียรกว่า พอมันต่างรุ่นปุ๊บมันก็เลยทำให้การเชื่อมต่อเนี่ยไม่ได้เสถียรขนาดนั้น อันนี้ก็เลยเป็นจุดที่อาจจะมีผลเนาะต่อการใช้งาน แต่ผมก็เจอมาก็เลยรู้สึกว่าบางทีมันก็รู้สึกหงุดหงิดนิดนึงบางทีต้องมานั่งเชื่อมต่อใหม่อะหลายๆรอบอะอันนี้ก็เป็นจุดที่ไม่โอเคเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมคร่าวๆก่อนแล้วกัน จากที่ผมได้ไป test มาก็มารีวิวให้ดูคร่าวๆ พวกสมาร์ทวอทเนี่ยมันต้องรีวิวแบบเยอะมากๆนะ ถ้าจะรีวิวให้ละเอียดเนี่ยคือมันต้องใช้เวลาในการรีวิวค่อนข้างจะนาน ผมก็พยายามรวบรัดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตแต่ละจุดเพิ่มเติมแล้วกันในคลิปถัดๆไป คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมาต่อให้ถ้าไปเจออะไรมา ก็จะมีประมาณนี้ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผม และถ้าหากว่าสนใจสินค้าพิกัดผมแปะไว้ให้แล้วเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ในคอมเมนต์แล้วก็ใต้ description สามารถตามพิกัดที่ผมแปะไว้ให้ไปสั่งซื้อกันได้ถ้าหากว่าสนใจ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ